สวัสดีค่ะวันนี้หนุ่มๆ MangMangPlay นะคะมาเล่น บ้านลมนี่นะคะที่ตอนนี้คือจัดงานอยู่ที่หน้ามหาลัยเกษตรเนี่ยหนุ่มๆเข้าไปแล้วคือช่วงนี้คือแบบฝนจะตกได้ดูเมฆด้านหลัง น่ะเดี๋ยวพาไปดูกันว่าหนุ่มๆเขาไปเล่นอะไร นี่ โอ้ยนี่เป็นมินเนี่ยนนะเนี่ยปากมินเนี่ยนนู่นปีนไปคนนึงส่วนอีกคนนึงกำลังไต่โอ้ สองคนค่ะน้อง สองคน นี่ นี่ก่อนเข้านะคะก็จะมีนี่เก็บค่าตั๋วแล้วก็นี่เลย ปีนเข้าไปแล้วค่อยๆไต่เข้าไปแล้วอันนี้ก็เป็นบ้านบอล นี่สวยมากเลยใหญ่มากเลยเด็กๆชอบแล้วก็สไลด์ลงมา คุณแม่จะถ่ายได้แค่ด้านหน้านะคะเพราะว่าเข้าไปไม่ได้เป็นบ้านบอลสำหรับเด็กๆนี่ สไลด์มาแล้วนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไอ้ยอเอ้ย
ปีนขึ้นไปเลย สไลด์มาแล้วโอ้สไลด์แบบ เอาหลังลง โอ้โลกไม่จำนะครับเล่นธรรมดาโลกไม่จำ สุดๆไปเลยนี่บ้านลมนะคะบ้านลมเดี๋ยวถ่ายด้านนอกให้ดูว่าบ้านลมเนี่ยใหญ่มาก นี่ แต่บรรยากาศก็จะครึ้มๆมืดๆหน่อยนี่บ้านลม นี่ บรรยากาศ นี่บรรยากาศของบ้านลมที่เด็กๆเล่นแล้วก็มีไฟนี่นะคะบ้านลมเสร็จแล้วนี่ต่อไปก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ ต่อไปก็จะเป็นแบบเป็นมุมที่แบบของขายมีปลาโป่งมีเพ้นตุ๊กตา มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นงานมหกรรมของกินนะคะที่เขาจะจัดอยู่เรื่อยๆอยู่หน้ามหาลัยเกษตร ก็จัดทีนึงเด็กๆก็ชอบมากเพราะว่าได้มาเล่นมาปลดปล่อย ชอบบ้านลมเนี่ยชอบมากใหญ่มาก
น้อยไปเปิดไฟ
โอเค
น้อย
นี่นะคะ กลับไปดูซิหนุ่มๆ
ไปก่อนไปนะ ระวังไฟนะ เปิดทุกวันเลยนะสองต้นเนี้ย
ไหนดูสิอ๋อยังเล่นอยู่ในโน้ตโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้ก็MangMangPlay ให้หนุ่มๆเขาไปสนุกก่อนมารีวิวบ้านลมให้เพื่อนๆได้ดูถ้าเกิด คนไหนอยากเล่นก็ไปหาตามมหกรรมนะคะก็ หรือว่างานนะคะที่เขาจัดอย่าง10 วันอะไรเงี้ยก็จะสนุกกันเลยเขาปลดปล่อยมากเลยดูดิโอ้โห สนุกสุดๆบ้านลม โอเคนะคะ
เปิดไฟยังเหรอ?